ไก่อะ
อืมจับไก่ไปให้ไม่ให้
อะไรนะ
มันจะจับกล้วยเอากล้วยไปกล้วยไปให้เล็ก
อืม
โอ้ยเอาหลานแม่เอาไปเลย
อืมคั่วไก่
เอาไปสองหวี
คั่วไก่ไก่ไก่เลี้ยงนะนี่ใช่ไหมอันนี้
เอาไปสองหวีเอาไป
จะมีกล้วยดำไหมกล้วยดำมีไหมเออน้องสักหวี
ไม่มีอีกผมจะไปทำอะไรกิน
เอามา จะไปนก
นี่นี่นี่
อืมนกเขาเมื่อวานไม่ให้แดกเลย
นี่
โมโหแหมเจอเราบินปลอหนี
อืม
หนีเลย
คั่วไก่ไม่ต้องใช้น้ำมันเอาไก่ใส่ลงไปน้ำน้ำน้ำของมันจะออกมาเองโดยอัตโนมัตินะอืม
มันใช่หรือวะ
กินแก้อะไรวะ
น้ำมันน้ำมันทางนี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่มันมันออกจากตัวเนื้อไก่ไง
เดี๋ยวก่อน
อืม
มันออกจากตัวเนื้อไก่ หลังจากนั้นก็พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตังตังเช่า
ไปไปไปเลยไปไป
ตังเช่าลงไปนะครับ
ไป ไปเลยไปเลยไปเลย
เหลือเราหรือเปล่า
บอกบอก
มีไหมของเรามีไหม
ฮะนี่มีของเรา
นี่เราคั่วจนน้ำแห้งเลยใช่ไหม
ต้องให้แห้งถึงจะสนิท
แล้วพอหลังจากนั้นเราใส่อะไรไปอีก
อย่าเพิ่งไปใส่ปล่อยปล่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมถามว่า หลังจากที่เรา มันแห้งจนหมดแล้วเราจะใส่อะไรต่อ
แล้วก็แล้วก็กระเทียมเนี่ยกระเทียมตีมันเยอะๆสักกำมือเตะใส่ไปให้มันพอกระเทียมพอหอมแล้วก็
นี่ ถ้าลืมถ้าลืมตัวนะ
อืม
แล้วเคล้าน้ำพริกไทยเฉาะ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 
ลอยโทรศัพท์ลงกระทะเลย
อ่า
ก็ทำแบบ
อืม
คั่วไปพร้อม
คนจีนเขาทำอย่างนี้เลยคนไทยไม่ทำหรอกไม่มีความอดทน
อืม อืม
กับข้าวต้องคนจีนเนี่ยพี่หลองไก่เนี่ยไก่ที่เราย่างเนี่ยเศษเนื้อเศษอะไรที่มันเนี่ยเรามาทำอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวพอมันเสร็จแล้วมันจะมันจะเอาดังแดงน้ำตาลอร่อย
อันนี้เป็นเป็นสูตรของ
สูตรของตะแป้นนะ
ของตาแป้นโดยตรงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ นี่กว่ามันจะแห้งอีกนานไหม
คนที่จะกินมีอยู่สองคนน่ะมีมีผมกับลูกชายนอกนั้นมันไม่ยอมกิน
ละ อ้าวทำไมอะ
มันไม่กล้ากิน
ความพิษเลย
ไม่แต่มัน
หอม
คั่วเนี่ยมันอร่อยนะของพวกคั่วเนี่ย
โอ้แม่งหอม
ผมยังกินเลยพวก
น้ำของมันนะเข้าไปแทรกในเนื้อมันจะไม่หอมไม่อร่อยเออ
แบบ ใช่แต่ต้องให้มันแห้งนะต้องให้น้ำมันแห้ง
แล้วไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่เค็มนะมันกลมกล่อมที่หลอง
อืม
เพราะนี่ก็เค็มอยู่แล้วต่างชายอ่ะก็เค็มอยู่แล้วเค็มหวานในตัวอยู่แล้ว
เออเค็มหวานพี่
ไอ้นี่รู้มันไม่รู้หรอก
ตังตังชายนี่ก็ทำมาจาก
เอออยู่
นี่
อะไรอ่ะ
ผัก
นี่เตียมาจากแผ่นดินใหญ่นะ
ไม่รู้ผมว่ามันมันมันพวก
เตียนะจากแผ่นดินใหญ่นะ
อืม
เสื้อผืนหมอนใบหนึ่ง
ไอ้ยะเสือผืนหมอนใบอะ
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ยังอยู่
ยะ <laughs> เดี๋ยวนี้ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ไอ้เบิร์ดไอ้ไอ้เบิร์ดไอ้ไอ้ไอ้เบิร์ด
เตียมาจากแผ่นดินใหญ่
ทำกับข้าวแบบง่ายๆนะสำหรับ
นี่ผมจะบอกไว้นะ
ผู้สูงอายุ
ถ้ามีต้นกระเทียมไปเลย
อืม ต้นกระเทียม
โอ้โหใส่เลย
อ๋อ ต้นมันใช่ไหม
ต้นทั้งต้นทั้งหัวต้นกระเทียมเนี่ยใส่ไปหั่นยาวๆเนี่ยใส่
เออ แต่ว่าต้นกระเทียมเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะมีส่วนมากก็จะขายต้นหัวหอมใช่ไหม
โอ้ มันหอม ไม่มีขายกระเทียมมีขายที่ไหนหัว
ต้นหอมอ่ะ ต้นกระเทียมมันไม่มีขายไง
หัวหอมต้องโรยหน้าไปเลยถ้ากระเทียมผัดก็ไปได้
ใช่ใช่
หัวหอมมาโรยหน้าได้โรยกินเนี่ยกิน
อืม
ไม่ต้องมาลงทุนมากแค่นี้พอแล้ว
ทีนี้
ลงทุนหาเดี๋ยวกินแดกหาหมดก็จี้ใหม่
ไม่แกกินสองคนไงเนี่ย
ไม่ติดไม่ทั้งบ้านเนี่ย
เหรอ เอาเมื่อกี้เห็นบอกกินเฉพาะ
สองวัน ก็พูดไปงั้นแหละมันกินกันทุกคนเลยแม่งเวลาทำเลย
กินกันทุกคนนะ อืม
จะให้มันทำกันไหมมันไม่เอา
อืม
นี่ไป
เมื่อกี้บอกปั้นใจ
เพื่อจะทำเพื่อจะทำกับข้าวเนี่ยจะรอกินมื้อเดียว
ไม่ อ๋อ
เข้าใจไหม
นี่มันหอมแล้วเนี่ย
ร้อน
อะไร
เริ่มเริ่มจะเริ่มจะเริ่มยังมันยังไม่เข้ากระเทียมแต่มันเข้ากระเทียมหอมเลย
เออ เออ อืมอืมอืม
นี่จะต้องการ ผมต้องการมันแห้งนะเนี่ย
เหรอ
ให้
เอาแล้วกระเทียมใส่ใช่ไหม
ให้มันแห้ง
กระเทียมใส่แล้วทุบใช่ไหม
กระเทียมกระเทียมทุบใส่
ทุบใส่นานไหม
ไม่นานไม่นานพอกระเทียม
อืม
พอกระเทียมจะหอมหอมนะมันนี่เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำมันนะ
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำมันในตัวนะเราไม่ต้องไปเติมน้ำมันมันจะเป็นน้ำมัน
อ๋อ
แล้วที่พวกเนี้ยมันจะเข้าไปรัดเนื้อมัน
อืม อันนี้เราใส่ใส่
ลองเยอะไปไหมไปซื้อร้อยนะฉันไม่ขาย
โอ้ยไม่ขาย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้เราแค่นี้ร้อยมันไม่ขาย
ไม่ขายหรอก
อืม
แต่ผมจะขาย
ถ้าทำอร่อยเนี่ยถุงหกสิบต้น
ไม่ขายไอ้
ผมผมจะขาย
อืม
ที่ผมนึกถึงต้นกระเทียมมันไม่มีขาย ต้นกระเทียมต้องกรุงเทพตอนนี้ผักแพงพระนายกให้ปลูกผักแล้วไอ้เหี้ย
อย่างนี้ เรียกว่าชื่ออาหารอาหารเรียกว่าชื่อชื่อมันเต็มเต็มว่าอะไรเนี่ย
กุลี
ไก่สวรรค์
ฮะไก่สวรรค์
ตั้งเองไก่สวรรค์
เหรอไม่ผมเวลาลงคลิปผมได้ลงถูกไงไก่สวรรค์
ไก่สวรรค์ไก่จี้กงอะไก่จี้กงด้วยว่า
ไก่ไก่สวรรค์ไก่ไอไก่สวรรค์สูตรลุงแป้น
ไม่ไก่จี้กง
กุลีโภชนา
ไก่จี้กง
เออไก่จี้กงจี้กงมันนักบวชโลนี่ไก่จี้กง
อ๋อจี้กงไปนักบวช
นักโอ้จี้กงเทวดาสวรรค์นี่ก็รู้จักเพื่อนกันเนี่ย
อืม แล้ว
อ่ะนั่งหันหน้ามันคุยสองคนผมไม่ได้คุยผมจะกินกินไอ้น้ำนี่น้ำไอ้เนี่ยไอ้เตยเนี่ย
น้ำใบเตย
คุยสองคนเนี่ย
อืม
ผมคงไม่เข้าใจหรอก
ให้ใบใบกระท่อมให้กันไปแล้วนะไปลองไปลองไอ้โรดกระท่อมโอ้ยผมเอาเลยผมชอบ
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ